การสะสมจำนวนมหาศาลได้เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อราคาของเหรียญ shiba inu ได้ลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา เหรียญ shiba inu ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด พันล้านเหรียญได้ตกอยู่ในพอร์ตของวาฬ ซึ่งเป็นเจ้าของ shiba inu อย่างแท้จริง สิ่งนี้เป็นผลมาจาก shiba เหลี่ยมหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงบนโลก cryptocurrency วันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด CoinEx ที่มีสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า หกร้อยห้าสิบแปด สินทรัพย์ที่ให้เพื่อนๆได้เลือกเทรดเพื่อกระจายความเสี่ยง นอกจากนี้กระดานเทรดยังรองรับการเทรดแบบ margin และ spot อีกด้วย และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่ายอดสะสมโทเค็นมีมที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกอย่าง shiba inu ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนื่องจากราคาของคริปโตที่ใหญ่ที่สุดอย่างบิตคอยน์และอีเธอเรียมนั้นได้ลดลงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตาม crypto whale ประสบกับความสำเร็จในการคว้าโอกาสในการซื้อเพื่อเพิ่มเหรียญ shiba inu หลายพันล้านเหรียญตามข้อมูลที่ได้รับจาก WhaleStats ที่อยู่ของวาฬ อี ที เอช ที่ติดแท็กว่า Blue Whale ศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม ได้สะสมเหรียญ shiba inu จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ พันล้านเหรียญมูลค่ารวมๆกันแล้วอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดสี่แปด ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ใน scope เดียว การสะสมจำนวนมหาศาลนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อราคาของโทเค็น shiba inu ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา shiba ซื้อขายกันอยู่ที่ราคาเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัว ต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ณ เวลาปัจจุบันปริมาณการซื้อขายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ลดลงอย่างมากถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งสี่สามจุดสี่ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ในขณะที่พวกเราเจาะลึกลงไปในข้อมูลของเหรียญ shiba inu ยังคงเป็นโทเค็นที่ใหญ่ที่สุดที่มีมูลค่าดอลลาร์ในบรรดาวาฬอีเธอเรียม หนึ่งร้อย ตัวที่ใหญ่ที่สุด พวกเขาถือครองโทเค็น shiba อยู่ทั้งหมดมูลค่ารวมกันแล้ว หกร้อยหนึ่ง ล้านดอลลาร์ คิดเป็น สิบเอ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ของการถือครองทั้งหมด โทเค็นมีม shiba inu ยังคงติดอันดับโทเค็น สิบ อันดับแรกที่ซื้อโดยวาฬที่ใหญ่ที่สุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ในขณะที่มันอยู่ในรายการสัญญาณอัจฉริยะที่ใช้งานมากที่สุดในบรรดาวาฬ อี ที เอช หนึ่งร้อย อันดับแรก แต่อย่างไรก็ตามอัตราการเผาไหม้ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น ลดลงประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ โทเค็น shiba inu ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านได้ถูกส่งไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้วโดยณเวลาปัจจุบันตอนนี้โทเค็นมีม shiba inu มีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดี ที ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิค ซี ดี ซี Action Zone ได้เข้าสู่โซนสีแดงเตือนนักลงทุนว่าราคาของโทเค็นนั้นอาจจะถูกเทขายอย่างหนักในอนาคตอันใกล้นี้ แม้แต่ในตัว เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เองตอนนี้สัญญาณของนักเก็งกำไรก็เริ่มหดหายออกไปจากตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สัญญาณทางเทคนิคตอนนี้มีแรงขายค่อนข้างที่จะรุนแรงในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบไป ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในช่วง หนึ่ง สัปดาห์ราคาได้ติดลบไป เก้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ และในช่วง หนึ่ง เดือน ราคาได้ติดลบไป ห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ